อาจารย์คิงมีคนด่าเยอะแยะ ทุกคนก็มีคนด่า ที่ใดไม่มีคำนินทาที่ใดไม่มีคนด่าที่ใดไม่มีคนใส่ร้าย ที่นั่นไม่มีคนนะ ที่ไหนไม่มีคนด่าไม่มีคนใส่ร้ายแสดงว่าที่นั่นไม่มีคนอยู่เลย เพราะที่ใดที่มีคนอยู่ย่อมมีคำใส่ร้ายนินทาป้ายสีและคำด่าเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ให้เราเข้าใจ เราอย่ารู้เยอะไม่ต้องไปรู้มากไม่ต้องไปรู้เยอะหรอก เพราะบางคนรู้เยอะเลยโอ้โหพระไตรปิฎกนี่เป๊ะทุกเล่ม108เล่มนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเล่ม รู้ทุกอย่างในพระไตรปิฎกตั้งแต่บรรทัดแรกจนบรรทัดสุดท้ายเล่มแรกจนเล่มสุดท้าย แต่ไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองรู้เลยแม้แต่นิดเดียว ความรู้เรียนทันกันได้แต่ความเข้าใจมันเรียนทันกันไม่ได้ มันอยู่ที่สมองสติปัญญาของแต่ละคนมันจึงเรียนทันกันไม่ได้ เรียนหนังสือเล่มเดียวกัน ครูสอนคนเดียวกัน ห้องเรียนห้องเดียวกันโรงเรียนมหาลัยเดียวกันมันยังมีโง่ยังมีฉลาดอยู่เลย เพราะฉะนั้นความรู้มันเรียนทันกันได้แต่ความเข้าใจมันเรียนทันกันไม่ได้ คนที่เขาเรียนเก่งเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาเรียน เพราะฉะนั้น คนที่เข็นฆ่ากันในเป็นข่าวในทุกวันนี้ที่เราเคยดูตามทีวีรายการช่องต่างๆที่เขานำเสนอมามีโอ้โหฆ่าล้างหนี้ฆ่าเอาสมบัติฆ่าฮุบสมบัติฆ่าชิงทรัพย์ฆ่าปล้นฆ่าเพราะความหึงหวงมันมีเยอะ มันมีการฆ่าเยอะเพราะว่ามันขาดธรรมะในใจ มันขาดการเข้าถึงวัดขาดการเข้าถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าวัดทุกวันไม่เถียงแต่ไม่ได้เข้าไปเอาธรรมะไม่ได้เข้าไปเอาสติปัญญาไม่ได้เข้าไปเอาบุญแต่เข้าไปเอาเลขเข้าไปเอาโชคลาภเข้าไปเอา สิ่งที่ตัวเองต้องการเข้าไปเอากิเลสพอได้ ถูกโชคดีก็สรรเสริญเยินยอพอไม่ถูกก็ด่าว่าไม่แม่นไม่นู่นนี่นั่นต่างๆทุกอย่างสารพัด เพราะฉะนั้นอาจารย์คิงถึงบอกว่า อาจารย์คิงเนี่ย ไม่ต้องการให้ทุกคนรู้มากไม่ต้องการให้คนรู้เยอะแต่ให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองรู้ หลายคนถาม ไม่เข้าวัดไปเอาโชคลาภจะไปเข้าไปเอาอะไรในเมื่อวัดสร้างพระพิฆเนศสร้างท้าวเวสสุวรรณสร้างพญานาคสร้างองค์เทพต่างๆเพื่อให้ญาติโยมเข้ามาขอขนาดชื่อพระประธานยังเป็นหลวงพ่อทันใจหลวงพ่อสำเร็จหลวงพ่อเร็วไวอะไรเงี้ยในเมื่อเข้าไปขอต้องสำเร็จต้องทันใจต้องเร็วไวอะไรเงี้ย มันเป็นกุศโลบายของพระที่ท่านสร้าง ต้องยอมรับว่าในยุคปัจจุบันนี้ไม่มีใครเข้าไปฟังธรรมะ ไม่มีใครเข้าไปเอาคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาใส่ในใจในตัวในกายของเรา ทุกคนเข้าวัดก็เพื่อหวังโชคลาภทุกคนเข้าวัดก็เพื่อหวัง ความโชคดี วัดนี้ดังเรื่องหวยก็เข้าไปวัดนี้ดังเรื่องเสี่ยงโชคก็เข้าไปวัดนี้ดังเพราะว่ามีเทพองค์นี้เข้าไปขอโชคลาภได้ก็เข้าไป พอเข้าไปก็กลับออกมา เราไม่ได้เข้าไปทำบุญ เพราะว่าจิตใจเราอยากจะทำบุญ แต่เราเข้าไปวัดเพื่อที่อยากจะไปเอาโชคลาภ พอเราเน้นไปเอาโชคลาภ เราเน้นไปเอาความดี เราเน้นไปเอาการเสี่ยงโชคเป็นหลักในการเข้าวัด มันก็เลยไม่มีธรรมะที่จะถ่ายทอดมาให้ญาติโยม ไม่มีธรรมะดีๆ ที่จะถ่ายทอดมาสู่ตัวเรา มาสู่หัวใจเรา มันก็เลยไม่มีธรรมะในใจ พอไม่มีธรรมะในใจปุ๊บ มันก็เกิดการเข่นฆ่ากันได้ง่าย ถ้าทุกคนมีธรรมะในใจ มันจะมีคำว่าอโหสิ อ๋อ ไม่เป็นไร อภัย โอเค ไม่ถือสา มันก็จะมีคำพูดนี้ขึ้นมา แล้วการเข่นฆ่ากันมันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ก็อย่างว่าฮะ นี่คือโลกมนุษย์ สัตว์ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์ สัตว์ชั่วที่สุดก็คือมนุษย์